อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าทายเอาตอนนี้
โอ้บ่ได้ถ่ายตอน
บ่ทันได้จัด
ตอนเพิ่นเฮ็ดที่แรกเนาะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็พร้อมสิเสิร์ฟแล้วเด้อครับพี่น้องเนี่ย โอ้หอมครับ ผู้จิตตำบักหุ่งก็คือแม่นานะครับ เบิ่งครับ
มาเด้อกินตำบักหุ่งแกงหน่อไม้เด้อ มาเด้อมาเด้อตำแซ่บแซ่บแซ่บบ่แซ่บก็ได้เลี้ยงมือคือเก่าล่ะค่ะ
เอาเพชรจนย่างเด้าบ่เด้อแม่
เอายางเด้าเลยว่ะเออโตโตโต เขาสิบ่ไล่หนีซะบ่ยางเด้าใช่ผัวเขา
ทีมทีมงานสาวเหลือน้อยนี่เฮ็ดหยังกินแต่น้ำลายเหี่ยหมดล่ะ
อืมน้ำลายเฮียเด้ติเอ้าว่ามันกระเทียมบ่
แซ่บคือเก่า
เอาเอาอัน
ดีแล้วบ่
อาจารย์มาเถอะ
แกงหน่อไม้
มาเด้อเพียแซ่บแซ่บ
มาเด้อครับพี่น้องบัดนี้
จ้ะ
แกงหน่อไม้ก็แซ่บตำบักหุ่งก็แซ่บ
เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
ตำบักหุ่งกระแซ่บเลย ตัวอีกระปูมากอกความ
ตำบักหุ่งครับ
หุงข้าวเจ้าฮ้อนๆ
ค่ะ
แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง
ว่ามันไข่อีกระปูเด้อค่ะเนี่ย
มาเด้อครับ
มันไข่อีกระปูเด้อค่ะ
ใคร ใครกับปูละหั่นน่ะ ใครรู้ตับ
มาเด้อครับพี่น้องข้าวเที่ยงแซ่บๆร่วมกันครับ
มาเด้อค่ะมามา แซ่บๆอยากแกงหน่อไม้อื
กับบรรยากาศหนาวๆ
ม
เอาต่อก่อนเฮ็ดหยังอยู่ขึ้นมาเตะ
ครับพี่น้อง
ไปเอาผัก ไปเอาผัก
นะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็มา
ป้า
ซุ่มน้ำครับมื้อนี้ครับ
มา
มาแต่ไกลอยู่ครับ
มาตะไก่อยู่ค่ะ มิตรอ้วนตุ๊กปุ๊กตักปัก
หุ่นดีตัวครับ
อาหารอาหารสิแซ่บบ่แซ่บเบิ่งคนเฮ็ดโลด
เบิ่งครับพี่น้องมีแต่
ว่าหุ่นดีส่ำใด
มีแต่คนหุ่นดีๆครับพี่น้อง
เบิ่งดูเหลียวเบิ่งดูมิตรผู้หุ่นดีๆนะ
ปวดเจ๊
มิตรอวบอวบ
เป็นตาแซ่บเป็นตาม่วนครับพี่น้อง กินข้าวซุ่มกันครับข้าวเที่ยงครับ
ข้าวเที่ยงเด้อจ้าเด้อ
ทีมงานหยังกอบแม่
ทีมงานสาวเหลือน้อย
ทีมงานสาวเหลือน้อย
ทีมงานสาวเหลือน้อยครับ ครับพี่น้องก็ขอขอบคุณทุกการ
ไปแล้วไปแล้ว นะเฮ็ดใส่ไหมนะ
รับชมเด้อครับพี่น้อง ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อครับ
เดี๋ยวเบิ่งแต่สาวอัน
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
สวีเดนหลายแกเบิ่งแต่สาวนี้สวีเดนนะเบิ่งสาวหนาน้ำเด้อ
สวัสดีครับ